EP แรกไปแล้วครับความรู้สึกจากการทำงานมาเป็นเวลาเป็นปี
คือเอาจริงๆแล้วเราก็แอบลืมแล้วนิดนึงว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นบ้างแล้วเราก็ลุ้นมากเพราะว่าเราได้ดูพร้อมกับคนดูทุกคนเลยค่ะ
ใช่ ครับ
ก็รู้สึกว่า ก็ดีนะ
ก็เหมือนได้ดูละครเรื่องที่เราแบบยังไม่เคยดูอย่างนี้ดีกว่าเพราะว่าเราลืมห่มดแล้วว่าเราถ่ายอะไรประมาณไหนไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช ค่ะ
ประมาณนั้น
ย้อนกลับไปวันแรกที่รู้ว่ามันเป็นเรื่องจริงมันมีความรู้สึกยังไงบ้าง
ก็ไม่น่าเชื่อว่ามันจะมีแบบนี้หรือขนาดนี้ค่ะซึ่งพี่นกก็บอกว่าเรื่องจริงยิ่งกว่านี้อีกนะคะหนูอันนี้คือปรับลงมาให้
ใช่
มันผสมทั้งเรื่องของแบบความสนุกความบันเทิงตลกอย่างนี้ค่ะ
ใช่ กับละคร
อืมจริงๆเราได้เจอเจ้าของต้นเรื่องไหมครับพี่นกให้เจอไหมหรือว่าแค่
ไม่มีครับ ไม่รู้ว่าเป็นใครด้วยแต่ก็น่าจะเป็นคนที่เอาชีวิตจริงของเขามาอะไรอย่างเงี้ยครับว่ามันมีนะสังคมเราแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืม อืม
แล้วในเรื่องก็จะสอดแทรกเรื่องแบบของโซเชียลเรื่องของแบบ การที่แบบ ในชีวิตจริงแบบโหดร้ายอ่ะแต่ว่าต่อหน้าโซเชียลนี่คือยังดูดีอยู่อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
มันก็ใส่พวกนี้ลงไปมันทำให้ดู ละครเรื่องมันดู real ขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมมันแตกต่างจากบุพเพเลยไหมครับ
โอ้คนละเรื่องเลย
ไม่เหมือนเลย
อันนี้มันคือชีวิตจริงที่มันเป็นเหมือนสมัยในปัจจุบันนี้อย่างเงี้ยไออันนั้นมันเป็นเหมือนแบบ เราไม่เคยสัมผัสในอดีต
อืม
เราไอ้คนสมัยก่อนเป็นยังไงมันความสนุกมันต่างกัน
อืม
บุพเพสันนิวาสนี่มันจะเป็นคลาสสิกอันนี้มันจะเป็นสมัยใหม่อะไรเงี้ย
ค่ะ
แต่
แต่เรื่องนี้ก็สนุกไม่แพ้กันนะผมบอกเลยนะ
บุคลิกของพระเอกเหมือนปากร้ายติดมาจากบุพเพไหมฮะ
เออ
ติดมาจากตัวจริง
แม่แม่แม่
เอ๊ะ
จริงๆก็ จริงๆมันก็เป็นปากร้ายคนละแบบคล้ายๆกันแหละอันนั้นจะดุ อันนี้จะเตือนประมาณนั้นแต่ก็ร้ายเหมือนกันนะ
ค่ะ
ก็สรุปเหมือนพี่โป๊ปตอบไม่เต็มปากเลยว่า
อืม
เต็มนะเนี่ยอ้าปากเต็มอยู่แล้วเนี่ย
ตกลง จริงๆมันยากมาสำหรับพี่โป๊ปบทนี้เป็นทนาย
ผมเหรอ ผมว่ายากกว่าพี่หมื่นเพราะว่า เรื่องนี้มันต้องธรรมชาติมากมันต้องเป็นคนสมัยใหม่ต้องเป็นคนปัจจุบันที่ ฉลาดทันเกม รู้กฎหมายอีกต่างหากอะไรอย่างเงี้ยมันต้องเป๊ะมันต้องเป๊ะแต่ต้องเล่นให้ธรรมชาติต้องเล่นแบบ เหมือนไม่ได้แสดงอะ <laughs> แต่เรื่อง บุพเพสันนิวาสนี่คือแค่จำบทให้ได้และ character มันก็จะแบบเป็นคนนิ่งๆเป็นคนแบบเป็นเจ้าขุนมูลนายอะมันก็จะไม่ค่อยต้อง เขาเรียกว่าไงอะมันไม่ยากขนาดเท่าปัจจุบันใช่
ไม่ต้องแสดง
อันนี้คือเหมือนเติมเยอะอะ
อันนี้แต่
เบลว่านะ
อันนี้ก็ อันนี้สนุกสนุกคนละแบบอันนี้คือ
อืม
improvise กันได้เรื่องนู้นคือแบบไม่ค่อย
ใช่
improvise กันเพราะว่าไม่รู้จะ improvise ยังไงสมัยนั้นอะไรอย่างเงี้ย แต่เรื่องนี้คือแบบ ที่เห็นธรรมชาติไม่ใช่บางทีทางฝั่งเพื่อนเขาอ่ะก็ improvise เยอะเหมือนกัน บางทีแบบบทเท่านี้ก็ใส่ไปมากขึ้นอีกเงี้ยทำให้มันเนียนขึ้นนะฮะประมาณนั้น
เราต้องนัดกันไว้ก่อนไหมฮะจะ improvise
ไม่นัดไม่นัดไม่ค่อยผมกับเบลไม่นัดนะเวลาผมเล่นกับเบลแต่ของเขาผมไม่รู้เวลาเข้ากับเพื่อนๆ
ก็ใส่เลย ของเบลอะกับแก๊งเพื่อนอะต้องนัดกันนิดนึงเพราะว่าคือมันมีความแบบ
เยอะมากเลยนะเพื่อนเราเยอะมากเลย
มี5 คน
โบ๊ะบ้า
ห้าคน
ห้าหกคน
ใช่ก็เลยต้องนัดกันนิดนึงแบบจังหวะหรืออะไรตรงไหนใครจะยังไงอย่างเงี้ยค่ะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะพูดทับกันไง
เมื่อกี้อย่างเบลบอกว่าพี่โป๊ปเหมือนเล่นเป็นตัวจริงตัวจริงยังไงอ่ะ
อ่า
ก็กวน
ไม่ครับไม่กวนครับผม
โซนโซนอะไรอย่างนี้แล้วก็ชอบแซว
ครับ ไม่จริงครับ
ก็ที่แซวเออนะสิพี่นกอย่างเงี้ยคือเติมทั้งนั้นนะอันนั้นนะ
อ้าว
จริงเหรอ
เออตัวเองอ้วนเองหรือเปล่าอย่างเงี้ย <laughs> ไปว่าเขาอ่ะ
ก็น่ารักดีก็
ก็คือแอบใช้ละครในการจะเหน็บคน
<laughs> จริงจริงไอเนี้ยไอนี่อีกที่บอกว่า
ไอ
รู้ป่ะเนี่ยว่าอะไรนะเดี๋ยวเขาคนแก่ก็ต้องเข้านอนเร็วอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ <laughs> อันนี้เติม
อะไรอย่างเงี้ยคือใส่เข้าไปเองนิดนึง
แล้วพอมันนอกบทมันต้องปรับสติอารมณ์กันยังไงว่าต้องรับให้ได้ไม่หลุด
เออว่าเดี๋ยว
อันนั้นไม่รู้แล้วแหละเขาก็เอาตัวรอดเอาเองนะผมใส่ไปแล้วคุณเอาตัวรอด
ขำ
น่าเกลียดมากเลยอ่ะคือเราก็ต้องก็ keep character keep อารมณ์
เอง <laughs> ไม่ ใช่
เพราะว่าตัวพิชชาเนี่ยคือบางทีภายนอกอาจจะดูแบบเออเฮฮาไปตามเขาแต่ความจริงข้างในคือเรายังมีเรื่องที่มันคุกรุ่นอยู่อ่ะได้ฉันเล่นตรงนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปเคลียร์ที่บ้าน
เอาจริงๆนะ ไม่เอาจริงๆเลยอะดราม่าเบลแทบจะไม่ได้ดราม่าข้างในเลยเวลาเข้ากับผมอะข้างในนี่หัวเราะตลอด
ไม่จริง
<laughs> อย่างเงี้ย
แล้วเบลมีเอาคืนบ้างไหมอ่ะแบบเอ้ยเราก็ใส่สดบ้างอะไรแบบเนี้ย
ก็มีบ้างค่ะ
ก็มีเขาก็
มีบ้างพี่ก็หลุดบ้าง
ผมก็หลุดประจำแหละกับเขาอะก่อนเข้าฉากอะ ก็คือแบบ อย่างที่เห็นตัวอย่างเบื้องหลังอะไรอย่างเงี้ยคือนั่นขำกันอย่างนั้นจริงๆแล้วนั่นนะส่วนน้อยนะหลังๆเยอะกว่านั้นอีก
ใช่หลังๆก็คือคุมสติไม่ได้แล้วคือเรื่องเนี้ยมันเป็นเรื่องที่เราต้อง
เพราะ มันเล่นกันมันรู้
relax จริงมันถึงจะมีแบบพวก moment ที่เรา improvise กันได้อะคือถ้าเราเกรงหรือแบบท่องแต่บทอย่างเดียว
ไม่ได้ไม่ได้
มันจะไม่มัน
มันจะไม่ธรรมชาติ
ก็เลยต้องเล่นกันเยอะแล้วพอเล่นกันเยอะ <laughs> เอ้าสติหลุด <laughs> ค่ะ
สติหลุด แต่เราจะเป็นคนที่แบบเวลาเข้าฉากด้วยกันเวลาซ้อมเวลาอะไรอาจจะเหมือนแบบเล่นไม่ได้อะเหมือนจะแบบ จำบทไม่ได้หัวเราะกันผมผิดเขาผิดเวลาซ้อมอะแต่เวลาเอาจริงแปลกมันจะได้เลย
ค่ะ
ตั้งแต่บุพเพแล้วเนาะ
ใช่
ก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างแปลก
พูดเหมือนคู่เราไม่มีดราม่าเลยนะ ทั้งซึ่งจริงละครเป็นดราม่าทั้งเรื่อง
ดราม่าจริงๆดราม่าแต่ว่า
ดราม่า
ยังไม่ถึง
มันมีความน่ารักแล้วมันยังไม่ถึงโอ้มันมีความเข้มข้นอีกเยอะในร้อยเล่ห์มารยา
ใช่
อันในส่วนของเบลล่ะเปิดมาก็ตบจานกระเด็นเลยนะ
กระจายเลยทุกคนก็ตอนนี้เรียกแม่แล้ว <laughs> โอ้แม่ลุยแม่สั่งลุยเองค่ะก็เป็นอีกมิติใหม่ค่ะคือเบลก็ถามพี่นกพี่แมนว่าหูเปิดมาคือเบอร์นี้เลยใช่ไหมคือเหมือนกับความจริงแล้วเรื่องราวชีวิตของพิชาเนี่ยคือมันมีมาก่อนหน้านั้นแล้วแล้วอันเนี้ยคือแบบมันถึงขีดที่ทนไม่ไหวอ่ะก็ลงไม้ลงมือมันคือขาดสตินั่นแหละแต่ก็สนุกดีนะคะเป็นอะไรที่แปลกใหม่ แบบตบเมียน้อยเสร็จเอาหันมาตบผัวกลับไปตบเมียน้อยอีก <laughs> อะไรอย่างเงี้ย
เรื่องจริงคงไม่ได้ทำอย่างนั้น
ค่ะ
<laughs> คงไม่ได้ทำหรอกได้
เรื่องจริงแบบอ๋อไปแล้วค่ะ
เบลนับไหมว่าเบลตบมากี่เรื่องแล้วแต่เปิดเรื่องมาเนี่ย ตั้งแต่เล่นละครมาเนี่ย
ตั้งแต่เล่นละครมาตบมาเยอะ
ว่าตบเรี่ยราดมากเลยนะ
หรอ
เออ
โอ้
ช่วงหลังตบเก่งมากเลยนะ
ก็จริงค่ะ
ไอ้นั่นไอ้กงกรรมอะกงกรรมก็ตบ
กงกรรมก็ตบ
โตกรรมก็ต่อ
บุพเพก็ตบ
เออ
บุพเพก็ตบโห
กาลเกตไง
ตบบุพเพนี่ตบอย่างนี้เลย
ปับปับปับ
ตบเรียงสี่ห้าคน
เบาด้วยหน้า เบาด้วยหน้าหันกัน
ก็เยอะค่ะ <laughs> มันเป็นมิติใหม่แล้วไงที่ มันไม่ได้จำกัดว่าแบบนางเอกนางร้ายแต่มันก็เป็นมนุษย์
นางเอก นางเอกไม่เรียบร้อยอ๋อ ชีวิต
ค่ะ
แต่พี่โป๊ปไม่โดนตบใช่ไหมคะเรื่องนี้
ไม่บอก
ไม่โดน
ไม่โดนไม่โดน
ไม่โดนค่ะ
ไม่โดนเพราะว่าเป็นคนที่มีสตินะฮะคือถ้าเขาตบแล้วก็หลบฮะเขาก็ไม่โดน
<laughs> จ้า
ไม่โดนไม่โดนน่าจะไม่โดนนะ จำไม่ได้นะ
ไม่มีไม่มี
เหมือนในเรื่องโป๊ปกับเบลยังมีภูมิหลังกันมาก่อนใช่ไหมฮะ
มีเป็นก็เป็นอดีตในวัยเด็กในวัยรุ่นอะไรเงี้ยเจอกัน
น่าจะได้ดูกันวันนี้แหละค่ะ
คือจะผมพูดถึงภูมิหลัง
จะเห็นภูมิหลังใช่
คือเป็นคนข้างบ้านกัน
ค่ะ ประมาณอย่างนั้น
และแอบชอบกันก่อนเลยประมาณนั้น
ไม่อันนี้ไม่ได้อันนี้มันไม่ได้เดี๋ยวผมเล่าตอนจบเลยไหมดีป่ะ
เอาต้องดูสิ
เดี๋ยว
จะได้แบบว่า
ได้เหรอพี่โป๊ป
เนาะจะได้รู้ไปเลยไง
แล้วก็
เออ
<laughs> เราได้เหรอเล่าจนจบเลยนะ
เอาเราได้ด้วย
นั่งเล่า
อ๋อ
เออ
ไม่ต้องรู้หรอกไม่มีหรอกวัยเด็กมันก็ต้องมีความผูกพัน
แต่ เออ
นิดนึ
อะไรนิดนึง
ง
แต่เราก็สอแววมาตลอดว่าเราแอบชอบเขาอยู่แหละ
ใช่จริงๆแล้วอ่ะ คนเราเวลาที่เจอคนที่เรารักแรกหรือว่ารักเขามากๆอ่ะมันก็มีความรู้สึกแหละแต่ว่า มันจะเอาอะไรไปยับยั้งชั่งใจเรื่องของศีลธรรมตรงนั้นไงก็คือตัวสติตัวรามินก็จะเป็นตัวเหมือนตัวสติในเรื่องเลยเป็นแง่คิดในมุมที่ดีให้กับคนดูได้เห็นว่าถ้าใช้ชีวิตให้ถูกเงี้ยมันก็ เราก็จะเจอแต่สิ่งที่ดีแล้วก็มีความสุขอะไรเงี้ย
คือเหมือนว่าเราจะเป็นตัวดึงสติของทุกคนในเรื่องเลยหรือเปล่า
ใช่ครับพร้อมทั้งกับคนดูด้วยคนดูก็จะได้อะไรจากตัวรามินแล้วก็ตัวพิชาด้วยในเรื่องอะไรเงี้ย
ของเราก็จะเป็นตัวอย่างของการมันมีทั้งใน moment ที่ขาดสติ moment ที่เราปล่อยให้ตัวเองไหลไปตามกระแสสังคมอยากได้รับการยอมรับจากสังคมแคร์คนอื่นแคร์ทุกอย่างแต่ว่าลืมมองความรู้สึกข้างในของตัวเองว่าที่จริงแล้วอ่ะเราทนอยู่เราไม่ได้ทนเพื่อตัวเองเลยแต่เราทนเพื่อแค่ให้เรายังดูดีอยู่
อืม
ซึ่งความจริงแล้วคือมันไม่ใช่ความสุขที่แท้จริง
อืม นั่นเป็นเปลือกมันเป็นเปลือก
อะไรอย่างนี้ อืม
จริงๆเบลเครียดมั้ยเพราะบทที่ได้รับมันค่อนข้างที่จะแบกไว้เกือบทุกฉาก
เครียดค่ะเพราะว่า มันจะต้องเล่นให้สุดไม่อย่างนั้นมันไม่สามารถนำพาไปสู่จุดอื่นๆได้ก็ยังคุยกับพี่แมนว่านี่ยังไม่พีคอีกเหรอพี่คือหนูก็ว่าไอซีนที่แล้วอ่ะมันสุดๆแล้วนะมันจะมีสุดๆอย่างเงี้ยมาเรื่อยๆเหมือนเป็นช่วงจังหวะชีวิตอ่ะที่มันจะแบบดราม่าแล้วมีอีกมีอีกมีอีกอย่างเงี้ยค่ะ
ยกตัวอย่างได้ไหมฉากไหนที่รู้สึกว่าโอ้ไม่น่าเชื่อว่าคนเราจะทำได้ถึงเบอร์นี้
ไม่น่าเชื่อก็น่าจะเป็นฉาก โดนแย่งสามีเนี่ยแหละค่ะ บางคนที่ว่าแบบเออดูออกอย่างนี้ใช่ไหมอันนั้นว่าร้ายแล้วแต่ว่าคนที่ดูไม่ออกคนที่แอบแอบเสี้ยมเราแล้วก็เป็นคนที่ใกล้ตัวด้วย
อืม อืม
สุดท้ายก็คือมา หักเหลี่ยมเรา
แย่
คือถ้าดูเป็นละครก็สนุกดีแหละแต่ถ้าชีวิตจริงเจออย่างนั้นน่ะโห โหดร้าย
อ่ะ
โหด
เออ
แต่เออแล้วถ้าเบลถ้าสมมติชีวิตจริงเจออย่างเงี้ยเราจะมีวิธีจัดการยังไงบ้างตบกวาดหรือว่าสวัสดีค่ะไปแล้วค่ะ
ร้ายจริง
ก็คงจะไปแล้วค่ะแล้วก็คือตัดขาดกันไปเลยอย่างเงี้ยมันเหมือนอกหักซ้ำสองอ่ะมันทั้งโดนแย่งและจากคนที่รักอีกอย่างเงี้ย
แต่ราเมนจะคอยมาช่วยเหลือตลอดเวลาเลยนะเกือบทุกตอนเลย
คือเอาอย่างนี้ดีกว่าไม่รู้โผล่มาอย่างไรกำแพงหรือเปล่าก็ไม่รู้
เป็น The Flash ใช่ไหม
โผล่มา
เอออยู่ดีก็โผล่มา
โผล่
เออเป็น The Flash
อยู่
ใช่กำลังจะแบบกำลังจะแทงเขาอยู่แล้วเชียร์ก็เอาตัวมาบัง
ร้านน้องร้านเพื่อนร้านรุ่นน้องพอดีไปกินข้าวพอดีกำลังโซยก๋วยเตี๋ยวอยู่ตอนนั้น
อืม อ๋อ อ๋อค่ะ
แต่เขาไม่ได้เล่าไงไม่เล่าภาพ
แต่ร้านเขาเปิดภัตตาคารนะครับ
มันมีก๋วยเตี๋ยวขาย
แต่จริงๆคือเราจะต้องคอยช่วยเขาเกือบตลอดทุกตลอดเรื่องราวในชีวิตเขาเลยใช่ไหมโป๊ป
ฮะ ใช่ครับเพราะถ้าไม่ช่วยเนี่ยก็ไม่ต้องมีรามินแล้วล่ะเพราะว่าไม่มีพระเอกเรื่องนี้ เอกต้องขี่ม้าขาวมาช่วย
moment หวานๆในการทำงาน
ก็เยอะ เยอะมากกว่าบุพเพเอ้ย
ไม
มันก็พอๆกันแหละแต่ว่า
่
มันเหมือนคนละสไตล์
ใช่
อันนั้นมันคือแบบจริงจังไอ้นั่นก็ขรึมขรึมแล้วแบบมากุ้มกิ่มนิดๆแต่นี่มันกวนตีนมาเลยไง
ค่ะ
รามินคือแบบแนวแบบกวนมาเลยแบบเปิดแล้วก็ เป็นคนแบบเหมือนคอยว่าเหน็บนางเอกอะไรเงี้ยมันจะได้ความน่ารักตรงนี้
แล้วมันก็จะค่อยเป็นค่อยไปค่อยๆพัฒนากัน
ฟินตรงนี้ ใช่ใช่ใช่
จากตอนแรกที่มันจะมี moment ที่พยายามจะเก็บแต่มันเก็บไม่อยู่มันโชว์ออกมาแล้วอย่างเงี้ยไง
อืม อืม
มันคือตัวของเราเองเลยใช่ไหมโป๊ป
อันนี้เหรอครับ ทำไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ครับผมก็ต้อง
ฟืนฟืนเหรอ
ฝืนนิดนึงครับ
อ๋อตีโจทย์ยาก
ตีโจทย์ยากครับเรื่องของความรักนี่ผมตี
จริงๆมีการคุยกันไหม
อ่า
โจทย์ยากนิดนึง
อ๋อจริงโอ
จะไม่เดี๋ยวนี่
้
ครับ
ยังไงสำหรับความรักเรา
จริงๆมีคุยกันไหมครับว่ามันจะต้องทำยังไงให้แตกต่างจากบุพเพ
ต้อง ฮะ สอนผมหน่อยนะฮะ
อะไร
สอนผมนิดนึงนะฮะเรื่อง
คุยกันไหมไม่
เบลอยากตอบแทนแล้วล่ะ
ไม่
เอา
<laughs> เอาเข้าเรื่องเนาะ
ไปเขาเรื่องแล้วกันนะ
จริงๆมันต้องคุยกันไหมว่าอยากให้แตกต่างจากบุพเพยังไงบ้างเพื่อจะรู้สึกว่าไม่ให้ติดภาพตรงนั้นไปพี่หมื่นกับการะเกด
นอกเรื่องแล้ว ไม่เลย ไม่เคยคุยกันเลย
คือด้วยบทมันส่งอยู่แล้วอะค่ะว่ามันคือคนละเรื่องเลย
อ่า
ไม่เหมือนกันเลย
ไม่ แล้วก็ไม่เคยพูดถึงเรื่องบุพเพเลยในการทำงานเนาะ
อืม
ใช่ค่ะ
เหมือนกับเราก็ไปทำงานอีกเรื่องหนึ่งอีกกองหนึ่งอะไรเงี้ย
อื ม
แล้วก็ไม่ได้สนใจเลยครับ
เหมือนเราก็เป็นแบบนักแสดงหนึ่งนักแสดงสองอย่างนี้แล้วก็มาเจอ
ใช่
ก็คือไม่ติด
กัน
เวลา
มาเลย
ไม่ติดเลย
ไม่ติดเลยค่ะ
เวลาเล่นฉาก love scene เราดีไซน์ฉากกันเราดีไซน์กันยังไงสองคน
แบบดีไซน์แบบยังไงแบบจะแบบไหนอะไรเงี้ยเห
แล้ว
อ่าแบบอะไรประมาณนั้น
รอฮะ
พี่แมนดีไซน์ให้มากกว่า
ใช่ตอนนั้นจะเป็นผู้กำกับมากกว่า
แล้วก็พี่โหนกค่ะอย่างเราก็คือขำอย่างเดียว
เราจะขำกันเพราะสนิทกันไงแล้วแบบเวลาเข้า
มันแบบ
love scene หรืออะไรเงี้ยมันจะแบบ
มองหน้ากันแล้วมัน
มองหน้าแล้วจะขำอ่ะต้องทำสมาธิสูงอยู่ยากตรงนี้แหละ
โอ้
สรุปเป็นละคร comedy แล้วไม่รู้
ใช่
เปิดเรื่อง
งงไป
ไม่
มาตบกัน
หมดแล้ว
แต่ว่ามันไม่
comedy ทุกเรื่อง
จ้า
comedy นะเวลาไอ้เบื้องหลังอะ
เออ
comedy แต่ว่าพอเวลา
พอเล่นจริง
เราเล่น เบื้องหลังอะ comedy แต่พอเวลาออกมาเป็นทีวีแล้วไม่ comedy มันก็จะแบบโอ้เดี๋ยวมีหลายรสชาติมากนะฮะ
เออ
ค่ะ
อ่ะอยากให้พูดถึงวาวากับหลุยบ้างเป็นยังไงบ้าง
หลุยกับวาวานี่ วาวานี่เกินคาดสำหรับผมนะแต่หลุยนี่คือฝีมืออยู่แล้วเขาทำได้ดีในบทบาทที่แบบ เดี๋ยวจะมีดราม่าของเขาอีกอะไรเงี้ย
ของเขาเข้มข้นเลย
ก็จะดี ของเขาเข้มข้น
คู่นี้ก็คือจะเป็นมีอีกหนึ่งเส้นเรื่องที่ตีคู่กับเราเลยอ่ะเหมือนมันจะเปรียบเทียบกันเลยค่ะว่าคู่เรากับคู่เขาคือ มันจะเป็นยังไงอ่ะ
ใช่ใช่
คือคู่นั้นเขาจะดราม่าหนักเลยใช่ไหม
หนักหน่วง
เขาทั้งดราม่าทั้งอารมณ์อ่ะเขาไปหมด
ค่ะก็คือเดี๋ยวเราจะโยนให้เขาละ <laughs> เดี๋ยวมันจะมีช่วงที่แบบอ่ะฉันไม่ไหวแล้วอ่ะเธอบ้าง <laughs> อย่างเงี้ย
หมายต่อ
ส่งไม่ต่อ
ใช่ส่งไม้ต่อให้ดีค่ะอย่างวาวาก็เซอร์ไพรส์เลยเพราะว่า คือเขาเล่นเป็นตอนที่ดีอ่ะก็ดีแบบดีใจหายแต่พอร้ายอ่ะไม่น่าเชื่อว่า
อืม
จะร้ายได้ขนาดนี้
ใช่ ผมว่าเขาไม่ร้ายหรอกผมว่าเขาดูเหมือนคนโรคจิต
เออ
ตอนในเรื่องอะนะ
อะไรอย่างนั้น
หน้าเขาเหมือนคนโรคจิต
นะว่าวาวาเหรอ
ตอนเขาเล่น ไม่ในเรื่องอะน้องน้องอะเราแสดงอะ หน้าแบบคุณกูกลัว <laughs> แสดงดีวาวาก็เล่นดี
ค่ะ
อืม
จริงๆพอมีคนคาดหวังอ่ะเรารู้สึกกดดันไหม
ตั้งแต่พอเริ่มรับว่าต้องกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งหลัง
ตั้งแต่เริ่มเลย
อ่า
จากบุพเพจบไปหนึ่งปี
ไม่กดดันไม่กดดัน
ตอนทำงานไม่กดดันมากดดันก็ตอนพี่ๆถามเนี่ยแหละค่ะ <laughs> ใช่ตอนฉายอ่ะตื่นเต้น
ตอนจะฉายเนี่ยแหละ ตอนจะฉายตอนที่เริ่มรู้ว่าจะ on air แล้วแล้วก็ สถานการณ์ก็ มันก็โควิดด้วยอะไรเงี้ยมันก็เงียบๆแหละเราก็ค่อนข้างที่จะแบบกังวลแหละในความนั้นก็มีความกังวลแหละครับว่ามันจะออกมาดีไหมคนจะยังอยากดูละครแนวนี้ไหมอะไรเงี้ยก็มี
ค่ะ
เพราะว่าบุพเพสันนิวาสมันก็ทำไว้ดีดีมากอะนะฮะ กดดันตรงนี้เหมือนกันแต่ตอนทำงานไม่กดดันเลย
อืม
เราก็สนุกอะไปกองสนุกเจอเบลเจอพวกเพื่อนๆนักแสดงผู้กำกับอะไรเงี้ยก็ เหมือนไปเป็นครอบครัว <laughs> ไปทำงานแบบเหมือนไปเที่ยวมากกว่า
พอเรตติ้งออกมา EP แรกที่ออกมาเรตติ้งสูงพอสมควรเหมือนสูง
ครับ
ลุ้นมาลุ้นมาว่าคนจะแบบยังไง
เออ
ลุ้นครับลุ้นก็ยอมรับว่าลุ้นว่าเรตติ้งจะดีไหมแล้วก็กระแสตอบรับจะดีไหมเพราะว่าเราก็โปรโมทไปเยอะอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ค่ะ ยังคุยกันเลยว่าเฮ้ยเราจะโปรโมทเยอะเกินไปหรือเปล่ารู้สึกเขิน
อืม อืม
เดี๋ยวคนจะคาดหวังหรือเปล่าก็ไม่อยากให้คนคาดหวังเยอะแต่ว่าคือก็ด้วยเรื่องด้วยตัดต่อ
อืม
ก็ส่งอะเนาะแล้วก็คือดราม่าก็ไม่ได้ดราม่าอย่างเดียวจะตลกก็ไม่ตลกอย่างเดียวคือมันสลับไปสลับมาให้คนดูไม่เครียดแล้วก็สนุกตัดเรื่องเร็วด้วย
อืมอืม
ค่ะ
แสดงว่าความขลังของโป๊ปเบลยังมีอยู่คู่จิ้น ใช่ไหม
ก็
<laughs> ก็ยังมีคนติดตามอยู่ค่ะ
ดูเสียงอ่อนมากเลยเบลเบลตอบให้มั่นใจลูกเออ
ไม่หรอกมันก็ ผมว่าจริงๆแล้วอ่ะ มันอยู่ที่ โดยรวมองค์ประกอบอะเนาะ คือเมื่อบทมันดีนักแสดง
อืม
ทำกันบ้านดี
ร่วม อืม
ทุกคน มันก็จะส่งผลให้เห็นแหละ เราก็อยากให้คนทำงานได้เห็นตรงนี้นะ
คือเราทำ ใช่เราทำงานเป็นทีมมากกว่าจะมา ทำงานกันอยู่สองคนอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ใช่ใช่คือ ผมก็อยากให้แบบ เขาเรียกว่าไงอะละครเราแบบทำบทให้มันดีอะผมว่าบทสำคัญ
อืม
อืม
มันเลยทำให้ทุกอย่างมันดีไปด้วยเพราะมันเริ่มต้นไง
อืม
อยากจะเห็นวงการละคร สร้างบทที่ดีแล้วนักแสดงพอมาเล่นมันก็จะแบบส่งกันอย่างเงี้ยแหละ
อืม
มันไม่เกี่ยวกับเราหรอกเอาจริงๆตั้งแต่บุพเพแล้วเพราะว่ามันบทที่มันเจ๋งอ่ะแล้วนักแสดงคุณภาพหมดอะไรเงี้ยมันก็เลยส่งหมด
อืม
ในเรื่องนี้ในความรู้สึกเราบทมันดียังไง
มันลงตัวมันเหมือนกับว่ามันเป็นเรื่องที่แบบพอเราไม่เอะอ่ะพอเราเหมือนกับว่า ไม่เอะไม่ติดไม่มีคำถามในการที่จะแบบว่าทำไมเป็นอย่างนั้นอย่างนี้
ไม่มีคำถาม
ไม่ต้องหาเหตุหาผล
อย่างนี้อย่างเงี้ยมันไม่มีใครหาเหตุผลทุกอย่างมันเนียนไปหมดมันทุกคนดูเชื่อในตัวละครคนดูเชื่อในบทที่ว่าไม่มีติดไม่มีขัดอย่างเงี้ยมันก็จบมันก็จะทำให้ ทุกอย่างลื่นไหลบทจริงๆอะส่งนักแสดงนะไม่ใช่นักแสดงส่งบท
ค่ะ
ใช่
แต่เบลอาจจะถามตลอดว่าเอ๊ะเดี๋ยวมันจะเกิดอะไรขึ้นอีกเพราะว่านี่เบลรู้สึกเบลสุดๆแล้วอันเนี้ยคือ
คือก็
อืม
มันสุดมากแล้วอะบอกก็ต้องมีอีกนะ <laughs> ก็ทำใจไว้เลยแล้วคือมันขึ้นเรื่อยๆจริงๆค่ะอยากให้รอชมอะคือมัน ว่าตอนนี้ว่าเข้มข้นแล้วมันจะเข้มข้นเข้มข้นเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ
อืม
อืม
อย่างเป็นไงตอนที่เล่นเพลิงบุญแล้วก็เครียดมากแล้วเรื่องเครียดมา
ค่ะ อันนั้นเครียดมากมันเป็นเครียดคนละแบบนะคะอันนี้เหมือนยังมีทางได้ปลดปล่อยอะ ยังได้ร้องไห้ได้ขำได้
ขำ
ลงไม้ลงมือเออมันแบบมันหลากหลายมากกว่าคือได้ทำแบบเยอะอันนั้นก็คือจะเครียดแบบมันต้องเก็บไงอันนี้คือค่อนข้างปล่อย
ได้โต้กลับบ้าง
แต่เรื่องนั้นไม่มี comedy นะ
ไม
ไม่มีหัวเราะแบบ
่มันจะเป็นแบบ black comedy อ่ะมันจะตลกร้ายอันนี้คือตลกคือตลก
คือจริงจังทั้งเรื่อง ผมว่าประมาณเนี้ยโอเคแล้วล่ะ
ค่ะมีคลายเครียดด้วยคือไม่มีคนที่เขาเครียดแล้วก็แบบเครียดเครียดเครียดตลอดเวลา
มีใครเครียดหน่อย
อืม
มันก็สลับไปสลับมา
เรื่องนี้ออน8ประเทศใช่ไหมพร้อมกัน
พร้อมกันใช่ค่ะ
เป็นไงบ้างครับความรู้สึกเรา
สุดปัง <laughs> ตอนแรกก็ไม่รู้ค่ะ
ฟัง
ตอนแรกนึกว่าไปจีนอย่างเดียว
เออ
แล้วก็ทางช่องเนี่ยแหละส่งมาให้ดูก็โอ้ดีใจ
ครับ
เพราะว่าเนาะคนต่างประเทศจะได้ดูละครไทยกันด้วยแล้วก็
อืม
ละครเรื่องนี้คือ ก็ได้แง่คิดอะค่ะเบลว่ามันเป็นหลักการคิดที่มันค่อนข้างสากลเลยอะ
อืม
เรามีความสุขกับสิ่งง่ายๆ สิ่งธรรมดา สิ่งธรรมชาติ ไม่ต้องไปขวนขวายหรือไม่ต้องไปวิ่งตามอะไรก็แล้วแต่
ประเทศอะไรบ้างพอ เนี่ย
ก็มี
มี
มาเลอินโดเวียดนามบรูไน
ค่ะ ฟิลิปปินส์ไหมสิงคโปร์ประมาณอย่างเงี้ย
ฟิลิปปิน ส์ จีน
ค่ะ
ประมาณเนี้ยประมาณอาเซียน
คือดูพร้อมๆกันเลย
กันค่ะ
จะดูใช่ครับ
on พร้อมกัน
feedback ที่เข้ามาเป็นไงบ้าง
มีแฟนคลับแบบว่า inbox อะไรมาบ้างไหม
มีครับก็มีของผมก็มี inbox เข้ามาหลาย ก็หลายประเทศอยู่ครับ ที่เป็นแบบที่ดูพร้อมกับเราอะฮะแล้วก็ส่งมาเมื่อคืนนี้อะไรเงี้ยฮะ ก็มีก็เลยรู้ว่าเออจริงๆเขาก็ได้ดูจริงๆนะฮะ
ค่ะ ก็มีทั้งคอมเมนต์เป็นภาษาเขาภาษาอังกฤษหรือแบบเอาไปแปลแล้วก็พิมพ์มาเป็นภาษาไทยแล้วก็บอกว่าเออฉันแบบจากเมืองจีนหรือไม่ก็มีธงเขาก็จะแบบแปะธงประเทศเขาเอาไว้ให้
อืม ประเทศอะไรอืม
จริงๆปัญหาโควิดมันเกี่ยวด้วยมั้ยมีปัญหากับละครมาถ้า on air พร้อมกันทุกประเทศอย่างเงี้ย หรือว่าไม่มี
ตอนนี้ก็ยังไม่รู้สึกว่ามีปัญหานะฮะ เพราะว่าเขา
แค่เขาอาจจะไม่ได้เจอตัวเป็นๆมันก็จะเป็น new normal ก็คือเราฝากคลิปส่งไปให้เขา
อ่าฮะ
เหมือนขอบคุณเขาที่ติดตามเรา
แบบนี้มันก็แรงโปรโมทคือเราก็ต้องโปรโมทแต่ละประเทศ
แยกไหม
แยกไหมหรือว่า
อยู่
คนละภาษา
อืมยัง
หรือว่าภาษาไทยเลย
ก็เป็นภาษาไทยแล้วก็
ส่วนใหญ่เป็นภาษาไทย
เดี๋ยวเขาไปแปลเอาเอง
ขึ้นซับ
ครับ เออ
เราพูดภาษาอะไรได้บ้างนอกจากจ้าเจี้ยห่าว <laughs> ก็ไม่ได้แล้วอ่ะ
การทำงานเรื่องนี้นอกจากสองคนแล้วมันคนตัวนักแสดงอื่นๆที่ร่วมกันทำงานอ่ะมันจะต้องมา
อือฮึ
attitude คุยก็ mindset กันยังไงอะว่าเออเรื่องมันต้องเป็นแบบนี้แบบนี้อะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยว
ก็
ก็จะมีแกนเป็นบทแล้วก็
ส่วนใหญ่ก็
ผู้กำกับ
ส่วนใหญ่ผู้กำกับจะเป็นตัวกลางที่แบบเข้ามาเรียกนักแสดงมาบีฟมาคุยว่า
ผู้จัด
เออจะไปทิศทางไหนมากกว่าอือฮึบางทีหลุยอย่างหลุยอย่างเงี้ยก็จะโดน หลายหลายแบบอยู่บางทีแบบหลุยเล่นเยอะไปให้ลดหรือว่า เอ้ยต้องเพิ่มกว่านี้นะอะไรเงี้ยก็จะมีเพราะว่าตัวหลุยค่อนข้างที่แบบอารมณ์สวิงเยอะในเรื่องเงี้ยครับอย่างเงี้ยก็จะมานั่งคุยกันก็อยู่ด้วยกันหมดเวลาจะเข้าซีนอะไรเงี้ย
ฉันไปตุบมือ
ก็จะรู้ทางแล้วว่า
อืม
เออเราจะเรื่องนี้มันจะไปทิศทางไหนตัวละครตัวนี้เป็นแบบนี้แบบนี้อะไรเงี้ย
อย่างตัวของโป๊ปเองเนี่ยบทของโป๊ปมันมีการปรับหรือเพิ่มไหมฮะ
ผมเหรอผมก็มีช่วงดราม่าเหมือนกันช่วงเครียดเหมือนกันกับเขาตอน กลางๆเรื่องอะไรเงี้ยครับ ก็ ไม่ก็ปรับอารมณ์แหละแต่ผมเป็นคนแบบ ไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อยต้องปรับเยอะเท่าไหร่
มีแค่โดนให้ลดเพราะว่าซุกซนเกินไปแล้วหลุด character เล่นละเพลินเล่นละเพลินเกิน โดนกด
จริงๆเรา
ที่ไปหยอดมุกคนอื่นใช่ไหมแบบ
ค่ะ
จริงเราทำงานด้วยกันเหมือนสนิทกันมากขึ้นเหมือน จากการทำงานเรื่องนี้เราได้เห็นอะไรในตัวอีกคนนึงที่เหมือนแบบเรายังไม่เคยเห็นมาก่อนไหมคะ
ไม่มีเห็นเบลหมดแล้วทุกอย่าง
โอ้พี่
ไม่มีก็รู้หมดแล้ว
หนูเก่งหนูอะไรอย่างงี้ก็ได้
ป๊อปตอบไม่เขียนได้ด้วย
นิดนึง
นะ
เออแบบ
มุมการ
ยังไง
พัฒนาหรือ
ทำงาน
เอออะไร
ว่า
หรือแบบ
อย่างเงี้ย
ไม่น่าเชื่อว่าเบลมือตบจะแรงขนาดนี้เอออะไรอย่างเงี้ย
สิ่งที่แบบอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ เหมือนเดิมนะก็
ชี้นำ
เขาก็เล่นเป็นนักแสดงที่เล่นแล้วก็ ปล่อยหมด
อืม
เราไม่ต้องเล่นไม่ต้องนึกภาพเยอะ คือ react จากหน้าเลยอย่างเงี้ยก็จะดีสำหรับนักแสดงครับ ก็ชื่นชมเขามาตั้งแต่เรื่องแรกแล้ว
อืม
เฮ้ยไม่เป็นไรไม่ต้องขอบคุณพี่
ไม่เพราะว่าเดี๋ยวเบลต้องพูดถึงเขาด้วย
ค่ะ
เออ
ประมาณนั้นแหละกับเบลก็ รู้จักกันสนิทกันอยู่แล้วก็ไม่มีมุมไหนที่แบบรู้สึกแปลก แปลกไปอ่ะก็เหมือนเดิมครับ
อ่ะเบล
ได้ฝั่งของเบลว่า
ค่ะ
รีวิวพี่โป๊ป
ก็เบลรู้สึกต่างนิดนึงเพราะว่าอย่างบุพเพอย่างเงี้ยมันจะเป็น period ใช่ไหมแต่พอมาเป็นปัจจุบันคือจะ improvise จะอะไรได้คือแบบเต็มที่มากซึ่งพี่โป๊ปอะคือเขาเก่งมากอยู่แล้วในเรื่องการเติม
เออ
ซึ่งมันดี
เออ
แต่มันไม่ได้หลุดใช่ไหมมัน
มากมันจะได้พวก มันก็มีบ้างนิดหน่อยแต่ว่าเราก็รู้กัน
ไม่หลุด อ๋อ
เออ
<laughs> มันจะมี magic moment แบบที่เอ้ยมันมาได้ยังไงอะแต่มันดีมันทำให้ละครกลมกล่อมขึ้นก็สังเกตได้เลยตั้งแต่ตอนแรกที่โอ้ยคนชอบ
อืม
character รามินมากซึ่งเป็นตัวพี่โป๊ปเอง
เฮ้ย
กับพี่แมนพี่นกไม่ใช่
ฝีมือเว้ยเฮ้ยฝีมือการแสดงบอกไว้เฮ้ย
ที่บิว ที่บิว character ขึ้นมาแล้วมันดีไง
เบลหลงในการแสดงพี่โป๊ปมาเพราะว่าหลายคนก็หลงในการรอยยิ้มแล้วก็ character แบบ
เออ
comedy
จังหวะ
เรื่องนี้
อะไรเงี้ย
เขาในการแสดงดีมากเลยเนี่ย
เนี่ย เรื่องนี้เขาไม่พูดกันเขาเก็บไว้คนเดียวเขาจะ
อ่ะเบลพูดหน่อยพี่อยากฟังอ่ะ
ชื่นชมคนเดียว ชื่นชมคนเดียว เนี่ยให้พูดอะไรไม่ได้พูดไม่เอา
ให้เบลพูดกับพี่โป๊ป
นี่จะบอกให้นะเดี๋ยวตอนกลางเรื่องจะฟินยิ่งกว่านี้อีก
อืม
character รามินเนี่ยบอกให้เลย
จังหวะนี้คือจังหวะการแสดงมาจากตัวเราเอง
ไม่ใช่
<laughs> คือเบลรู้สึกเล่นง่ายเวลาถ้าแบบเล่นกับพี่โป๊ปนะเพราะว่าก็เหมือนกันนะคือเล่นแล้วคือตาเล่าเรื่องด้วยอ่ะเออพอมองแล้วก็
เออ อืม แต่ตาพี่เขาตายไปแล้วเขาเล่าได้ยังไง
ไม่ใช่ดวงตา
ลูกอ๋อดวงตาพูดให้จบดีภาษาไทยไม่ค่อยดี
มันถึงดวงตาตัวตามันบอกแล้ว
เบลก็ภาษาไทยก็ไม่แย่นี่
love scene เรื่องนี้มันหนักหน่วงขนาดไหนและหลายคนอาจจะรอลุ้นว่ามันจะ
เอาจริงๆก็ หนักกว่าบุพเพอะฮะไม่มีอะไรมาก
ไม่จร
ยิ่งกว่าโลสำเภาอีกเหรอ
ิงมันคนละแบบกัน
อุ้ยเราไปดูย้อนหลังมาเหรอ
ยังจำภาพนั้นได้อยู่
มันจะไม่ได้ค่อยมีพวกฉาก
บุ
อุบิเหตุหน้าชนกันมันจะเป็นคนละแบบ
ไม่มี
แต่เมื่อวานก็อยู่ดีก็ล้มนะ
ใช่ใช่ใช่
ในห้องอ่ะเออ
ก็คือ ผมว่าเยอะกว่าบุพเพนะในแง่ของการที่แบบพอเข้า love
มันไม่คุยกัน เหมือนไม่คุยกัน
อันเนี้ยไม่คุยกันคือไม่มองไม่
ไม่พอเข้า
เหมือนกัน
love scene แล้วอ่ะ
เออ
ผมว่าเยอะกว่าบุพเพบุพเพไม่ค่อยอะไรหรอกก็แค่แบบ ซอกหูอะไรก็ว่าไปกอดกันอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจป่ะ
คือเขายึดติดกับการที่ผู้หญิงเป็นฝ่ายรุกไงของเรื่องนี้
ไม่ได้ยึดติดไม่ได้ยึดติดใช่มันไม่ได้ยึดติดแต่ว่า
ซึ่งเพิ่งมากระซิบบอกแบบอ๋อเออหนูลืมฉากนี้ไปเลยก็คือ
เห็นป่ะเบลลืมคือมันเป็นเรื่องที่แบบ แต่บุพเพมันจะน่ารักไงใช่ป่ะบุพเพมันจะแบบ สวยงามมันแค่แบบกอดหอมแก้มมันก็ฟินแล้วไงมันยุคสมัยแต่ยุคนี้มันก็แบบ มันก็ต้องมีนิดนึงนะแต่มันก็ไม่ได้โหดร้ายนะขนาดนั้น
เอ๊ะ
แสดงว่าเรื่องนี้เบลลุก
ค่ะ มีรุกค่ะ
จริงๆก็ลุกทั้งคู่แหละแต่
อ่า
ว่ามันจะเป็นผู้หญิงลุกก็เป็นอะไรที่แบบตลกดีก็เป็นอะไรที่แปลกดีไง มันซีนน่ารักมากกว่ามันไม่ได้ดูแบบ
แต่คนน่า จะกรี๊ดอ่ะเพราะว่า
love scene ขนาดนั้น ไม่ได้ love scene ขนาดนั้น
คือพยายามจะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่คิดพยายามจะเอ้ยไม่เอาเดี๋ยวมันจะดูไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายก็คือแบบ อ่ะเอาวะ
อ่ะ ผู้หญิงยุคใหม่ผู้หญิงยุคใหม่
อืมเอาวะเลือกแล้ว
จริงๆมันมีเขินมาเพราะเล่นฉากอย่างนี้มากๆเพราะทั้งที่สนิทกันมาก
เขินมาก
เขิน เขินเอาแค่นอนกอดกันอะไรอย่างเงี้ยซีนอย่างเงี้ยยังเขินเลย ซึ่งจริงผมเป็นคนไม่เขินนะ
โดนตัวกันไม่ได้
หัวเราะกันที่เบ่งอะ แต่ปกติคือเล่นกับใครก็
หัวเราะอะไรก็ไม่รู้
ไม่ค่อยเขินหรอกผมอะ
ความเขินมาจากความสนิทเกินไปทำให้
ตอนแรกๆก็ไม่ได้เขินเขาแต่พอแบบอยู่บุพเพไปนานๆช่วงท้ายๆอะมันสนิทกันมากไงก็
เออ
เกินไปหน่อย
เกินไปหน่อยสนิทกันหน่อยแซวเล่นอะไรกันมากไปหน่อยก็
ใช่
บุพเพเวลาเข้าฉากหลังๆก็เอาละขำกันอีกแล้วอะไรเงี้ย
เรื่องนี้คือขำทั้งเรื่องขำกระจาย
ใช่
อ่ะหลังจากนี้ไปปีหน้าก็จะเจอกันทั้งปีเหมือนกันทั้งคู่
เออทั้งปี
ใช่ค่ะ
ใช่
เออ
ก็จะมี
ให้กำลังใจกันยังไงบ้าง
เออเป็นไงเออทำงานกันยังไงเนี่ย
เออเพราะว่าแบบปีหน้าเราต้นปีก็เจอปลายปีก็เจอ
เออ
อันเนี้ยเป็นการที่คิดหนักสำหรับตัวผมเหมือนกันว่าผมจะ ทำยังไงให้เวลาที่แบบเคมีเรามันต่างกันบ้างอะไรเงี้ย
อืม
ในเพราะยังไงเราก็ต้องเจอกันอยู่แล้วแต่ว่า character ของ
อืม
ทั้งหนังทั้งละคร
พี่เป็นไรเอง
มันจะต้องมีความแตกต่างยังไงอะไรเงี้ยไอ้ตรงเนี้ยก็ค่อนข้างที่จะทำการบ้านหนักเหมือนกันอาจจะต้องคุยกับพี่หน่องหรือคุยกับทาง
ทีเดียว
GDS มากหน่อยอะไรเงี้ย
แสดงว่า
ดูพี่โป๊ปกังวลนะ
เราต้องมีส่วน
ผมกังวลเรื่องนี้มากครับเพราะว่า ก็ยังคุยกับเบลเลยว่าเบลจะถอนตัวหรือพี่จะถอนตัว นะเบลเลือกมา
ไล่หนูเหรอ
แซวเล่นแซวเล่นแซวเล่น
เฮ้ย
เอ้า
เขาโปรโมทกันไปหมดแล้วค่ะ
โอเค
มีโจทย์นี้ด้วยเหรอคะ
แสดงว่าเราต้อง
มีช้อยส์นี้เหรอเนี่ย
แซวเล่นกันตลอดเบลเอาไงเบลจะถอนไหมหรือจะพี่จะถอน
ไม่แล้วก็คุยกันว่า
เปลี่ยนคู่ไหม
หรือถอนคนละเรื่องเพราะมีสองเรื่อง
ต้องเปิดได้แล้วแหละเดี๋ยวอายุเรามันจะเยอะไปกว่านี้ <laughs> แล้วมันจะไม่ได้
แสดงว่าเราต้องมีส่วนในการสร้างบุคลิกตัวละครตั้งแต่เริ่มเลยทั้งสองเรื่อง
ดีไซน์
แน่นอน
ดีไซน์อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะก็ต้องมีเวิร์กช็อป
ก็แน่นอนอยู่แล้วก็ทำกันบ้านอยู่แล้วใช่
ต้องมีเวิร์กช็อปด้วยว่าเออจะไปทางไหนคือเหมือนยิ่งมี
ใช่
อะไรที่เราทำแล้วประสบความสำเร็จไปแล้วอ่ะพอผลงานต่อๆไปเหมือนยิ่งต้องตั้งใจกว่าเดิมแต่ว่าตั้งใจในที่นี้ก็คือไม่ได้กดดันแต่ว่า
อืม
ก็ทำให้เต็มที่ เรื่องที่เราก็เต็มที่แต่เรื่องนี้ก็คือแบบยิ่งต้อง
ก็คือเต็มที่เหมือนเดิมแต่ว่ามันต้อง
ทำงานให้ละเอียดกว่าเดิมอะค่ะ
มันต้องแบบมีอะไรที่แตกต่างอ่ะ
อืมต้องทำการบ้าน
ไม่ใช่แบบมาเล่นเล่นเฉยๆอะไรเงี้ยประมาณนั้น
ตัวเบลหนักใจไหมแบบเอ้ยคนจะดูแบบ หนังกับละครแล้วมันจะติดภาพหรือมันจะเหมือนหรือคล้ายกันยังไงอะไรเงี้ย
ติดภาพ
ก็ ก็นิดนึงนะคะเพราะว่าแต่เบลเชื่อว่าทีมงานเขาเต็มที่อยู่แล้วอะค่ะยิ่งเรื่องของบทอย่างเงี้ยที่เขาจะมีการตีความใหม่เอามาเล่าจากนิยายมาเป็นบทละครก็จะต้องมีการปรับเปลี่ยนอยู่แล้วเขาก็ไม่อยากให้มันซ้ำอยู่แล้วเขาถึงแบบ ไม่งั้นก็จะเป็นชื่อเรื่องเดิมสีเนาะเราไม่ได้รีเมคด้วยอะไรอย่างงี้ด้วยค่ะ
อ่ะสุดท้ายเราฝากครับผม
ฝากละครเลยค่ะ
ฝากละครเรื่องนี้เลยค่ะ
ครับก็
ยืนยันว่าเป็นดราม่าเนอะ
ผมก็ใช่ ครับผมก็เป็นตัวแทนนักแสดงเรื่องร้อยเล่ห์มารยาแล้วกันนะครับก็ อยากจะให้แฟนๆติดตามชมนะครับเรื่องนี้ก็ได้แง่คิดได้ความสนุก แล้วก็ได้รอยยิ้ม
ค่ะ
แน่นอนครับจากพวกเราครับ
ค่ะฝากติดตามด้วยนะคะ
ครับขอบคุณครับ
ละครสนุกทุกตอนค่ะออกไปเลย
ขอบคุณค่ะ
พี่บุ้งมา สัมภาษณ์กับผมนะแล้ว
PR PR
เหรอ
<laughs>